หนุ่มใหญ่วัย 60 ปีค่ะ นั่งก๊งเหล้าอยู่กับเพื่อนอยู่ดีๆนะคะ เขาบ่นว่าร้อนค่ะ ก็เลยลงไปว่ายน้ำเล่นที่คันคลองพระบาทก่อนจะหายไป มาพบอีกทีเนี่ยเสียชีวิตแล้วค่ะ โดยเมื่อวานนี้นะคะ 28 พฤษภาคมเวลาประมาณบ่าย 2:50 น.ค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เขลางนครนะคะ ก็ได้รับแจ้งว่า คาดว่าน่าจะมีคนจมหายไปในน้ำค่ะ บริเวณริมคันคลองพระบาทใกล้สุสานจีนหน้าวัดพระบาท ตำบลพระบาท อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปางค่ะ จากนั้นจึงประสานไปยังพันตำรวจโทวิจารณ์คำอ่อง สวสอบสวนสภ.เขลางนคร พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สายตรวจตำบลพระบาท ร่วมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยทางน้ำ ทีมหน้าที่ลำปางของสมาคมกู้ภัยลำปาง ก็ได้ไปยังที่เกิดเหตุค่ะ โดยริมคันคลองพบคนมุงดูจำนวนมาก ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยพบรองเท้าแตะสีขาวหูสีฟ้า1คู่ วางอยู่ริมคันคลอง และก็พบนายหวานค่ะ ซึ่งนายหวานเนี่ยได้เล่าให้ฟังว่าตนได้ดื่มสุรากับเพื่อน ซึ่งชื่อนายยงยุทธงามล้อมอายุ 60 ปี อยู่ที่บ้านเลขที่ 193 ค่ะ อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง โดยดื่มกันมาตั้งแต่เที่ยง จากนั้นเนี่ยนายยงยุทธก็บ่นว่าอากาศร้อน ก็ถอดรองเท้าลงไปว่ายน้ำเล่น ตนจึงกลับมาดื่มสุราต่อ แล้วคิดว่านายยงยุทธเนี่ยทำไมหายไปนานจัง ก็เลยไปบอกญาติว่าผู้ตายหายไปค่ะ แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่มางมหา ซึ่งภายในคลองชลประทานเนี่ยน้ำค่อนข้างลึกเลยทีเดียว เนื่องจากว่ามีฝนตกไปก่อนหน้านี้ แต่น้ำเนี่ยก็ไม่ได้ไหลเชี่ยวเท่าไหร่ ก่อนที่ทางเจ้าหน้าที่จะใส่ชุดประดาน้ำลงค้นหาใช้เวลาไม่นานค่ะ จึงพบร่างไร้วิญญาณของผู้เสียชีวิต จมอยู่ที่ก้นคลอง ห่างจากจุดที่ลงน้ำประมาณ 10 กว่าเมตร ก่อนจะนำศพขึ้นมาก็พบว่าเป็นนายยงยุทธจริงๆ จึงได้แจ้งแพทย์เวรโรงพยาบาลลำปางมาร่วมชันสูตรศพเบื้องต้น
อืม
พร้อมกับสารวัตรสอบสวน ก่อนจะให้เจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยลำปางนำศพไปไว้ที่โรงพยาบาลลำปาง เพื่อให้แพทย์ชันสูตรอย่างละเอียด ก่อนจะมอบศพให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไป ก็ขอบคุณทางเพจของลำปางวาไรตี้ด้วยค่ะ
อืม